สวัสดีค่ะที่นี่ ตลาดอนามัยอิ่มสุขตำบลพะตงค่ะ วันนี้ตั๊กแตนพา ขนมชั้นสวยๆมาจ้า ขนมชั้นที่มีดอกผีเสื้อแสนสวยจ้า แล้วก็มีเต้าคั่วมาด้วยนะคะ เต้าคั่วสดๆใหม่ๆเพิ่งทำเสร็จแล้วก็รีบมาเจอคุณลูกค้าเลยนะคะ แถมมาด้วยน้ำพริก เผ็ดเผ็ดเผ็ดสุดก็ตาแดงจ้าตาแดงตาแดง รองลงมาก็แมงดา แต่ว่าน้ำพริกแต่ละชนิดก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะคะและก็กุ้งเสียบจ้า แล้วก็มีกล้วยค่ะอันนี้กล้วยเหลือจากกินก็เอามาขายนะคะตามวิถีเกษตรแบบพอเพียงของเราและนี่ หน่อกล้วย ป่าจ้า วันนี้อาจจะ มีแม่ค้าน้อยแต่เราก็มีคุณภาพนะคะถึงจะน้อยแต่เราก็เต็มคุณภาพนะคะ มีสลัดค่ะสลัด ไม่ใช่มีแค่สองกล่องนี้นะคะพอดีเขาสั่งเขาเหมาไปหมดแล้วค่ะ มีว่างอยู่แค่สองกล่องนะคะรีบๆมา <laughs> แม่ผลบอกว่ารีบๆมานะแม่ผลจะรีบกลับบ้านละอุ้ย <laughs> แล้วก็มีผักเลี้ยงค่ะผักเลี้ยงสดสด สดสด สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
จีนสั่ง
ใช่อันนี้เป็น
ได้อะเออกินได้นั่นแหละ
คนเขาชอบเพราะว่าพระเทพท่านก็ชอบเสวยนี่ <coughs> รู้จักกับพระเทพเสวยนี่แหละจ้ะ แล้วก็มีผักบุ้งจ้า กุ้ยช่าย แล้วก็
อย่างเราไม่อยาก
มีข้าวสารด้วยจ้า มีหอมใบเตยสวัสดีค่ะคุณพี่ <laughs> มีก้อคอค่ะอันนี้อันไหนเหนียวดำอันไหนนี่เหนียวดำไรเบอรี่ค่ะแล้วอันนี้อะไรคะ ค่ะ สังหยดของพัทลุงข้าวดีๆจากพัทลุงและนี่ค่ะจะบอกว่าแป้งข้าวหมากอร่อยมากข้าวเหนียวดำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมีวุ้นมะพร้าวนะจ๊ะ ตามด้วย ซีอิ๊วขาวและ เต้าเจี้ยวโอ้ขอโทษ โอ้ว่านหางจระเข้ แม่ค้า <laughs> แม่ค้าตะกแตนงงอยู่นิดนึงเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ว่า ว่านหางจระเข้ อืมถุงละเท่าไหร่คะเนี่ยน่ากินมากยี่สิบบาทนะจ๊ะเดี๋ยวตะกแตนไปรับลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ แล้วก็จบด้วยบูธของตั๊กแตนอีกรอบ เป็นการปิดท้ายนะคะ เพราะตั๊กแตนอยู่ข้างหน้า อันนี้น้ำพริกของตั๊กแตนเนี่ยกระปุกละสามสิบห้าสามกระปุกร้อยนะจ๊ะ